สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับ มายืนอยู่ที่นี่ครับหมู่เจ็ด บ้านหินลูกช้างตำบลทุ่งคาวัดอำเภอละแม จังหวัดชุมพร ที่นี่ครับมีนักการศึกษาท่านหนึ่งครับหรือเรียกกันว่าคุณครูนะครับ ท่านได้เกษียณแล้วก็กลับมาทำงานในการปลูกทุเรียนพันหมอนทองตอนแรกท่านนะครับรู้จักกับ สามเกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนคาร์ซานแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร แต่ท่านยังไม่ได้ใช้ครับ ท่านรู้จักแล้วท่านก็นำนะครับซองต่างๆเอาไปไว้หลังตู้เย็นเป็นระยะเวลาหนึ่งปีพอท่านกลับมาใช้มีผู้มากระตุ้นให้ท่านได้ใช้ท่านมาใช้แล้วท่านเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงวันนี้เป็นใครไปไม่ได้ครับเพราะว่าท่านนั้นเป็นเจ้าของสวนท่านได้ยืนอยู่ตรงนี้แล้วโอกาสนี้ขออนุญาตแนะนำท่านครับสวัสดีครับท่านครับ ท่านมีชื่ออยู่แล้วว่า
เสรีครับ
นามสกุลครับท่านครับ
ขวัญยืน
ขวัญยืน
ครับ
ผมขออนุญาตเรียกว่าครูเสรีได้ไหมครับ
ได้ครับ
ในอดีตนั้นท่านทำอาชีพอะไรครับ
เป็นข้าราชการครู
ครับ
รอบสุดท้ายก่อนเกษียณก็เป็นรองผู้อำนวยการ
โอ้ครับก็ ครับ
โรงเรียนอนุบาลสวีอำเภอสวีจังหวัดชุมพร
ชุมพรนะครับและท่านมีที่ดินทำสวนตรงนี้ได้อย่างไรครับ
ก็สมัยก่อนนี้คือวงศาคณาญาติ
ครับ
มีอาชีพทางการเกษตรอยู่
อ๋อ
ก็มาซื้อที่
ครับ
ผมก็มาซื้อตั้งไว้
ครับ
ประมาณสักสามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปี
ครับแต่ก่อนนั้นผมก็ปลูกปาล์มไว้ก่อน
อ๋อตอนนี้ที่ตรงนี้เป็นปาล์มใช่ไหมครับ
เดิมเป็นป่าปาล์ม
เป็นปาล์มนะครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปทำหน้าที่ของการเป็นครูถูกไหมครับ
ครับผม
เป็นผู้บริหารทางการศึกษาแล้วเมื่อตอนนี้ท่านเกษียณแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
พอเกษียณแล้วท่านคิดอย่างไรถึงกลับมาทำสวน
คือก่อนเกษียณน่ะ ผมปลูกไว้เมื่อปีห้าแปด ห้าเก้า
ทุเรียนที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
ฝั่งนู้นครับ
ฝั่งนู้นนะครับ
ครับ
ปีห้าแปด ห้าเก้าน่าอายุกี่ปีแล้วครับ
อ่ามีตั้งแต่หกปีเจ็ดปีครับ
อยู่ฝั่งนู้น
ครับ
กี่ต้นครับ
ฝั่งนู้นก็ประมาณร้อยต้นครับ
ร้อยต้นทุเรียนพัน
หมอนทองครับ
หมอนทองนะครับและด้านนี้ล่ะครับ
ด้านนี้เป็นทุเรียนหมอนทองอีกผมก็ล้มปาล์มชุดหลังก็ลงหมอนทองอีก
ลงหมอนทองอีกนะครับ
ครับก็อายุก็ อ่าสี่ปีแปดเดือนนะครับ
ณเวลานี้นะครับซึ่งขนาดนี้ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นวันที่หกนะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจำนวนทั้งหมดกี่ต้นครับ
ครับ ก็ตั้งแต่เริ่มมาจนถึงปากทางนี้ก็ประมาณร้อยสิบกว่าร้อยสิบกว่าต้นครับ
ร้อยสิบกว่าต้น
ครับ
แปลงหกเจ็ดปีนั้น
ร้อยต้น
ร้อยต้น
ครับ
แปลงสี่ปีแปดเดือนนี่เท่ากับร้อยสิบต้นนะครับนี่ก็ทุเรียนหมอนทองนะครับ
ครับ หมอนทองครับ
เราจะคุยถึงทุเรียนสองแปลงนี้เท่านั้นถูกไหมครับ
ครับ
ในขณะนี้นะครับตอนนี้พอท่านเกษียณแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้เกษียณมาได้กี่ปีแล้วครับ
ก็ ตีว่าสองปีครับ
สองปีก็หมายความว่าเพิ่งมาทำจริงจังภายในสองปีนี้
ครับผม
แล้วตอนนั้นน่ะตอนที่ตอนที่เรายังไม่ได้เกษียณน่ะทุเรียนนี้ให้ใครปลูกครับ
คือ ขึ้นมาดูดูแลเองแต่น้องชายเป็นผู้ปลูกครับ
อ๋อตอนนี้พอเราเกษียณแล้วเราก็กลับมาทำ
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ตอนที่เราบอกว่าจะกลับมาทำสวนนั้นน่ะ ทุเรียนที่ปลูกไว้นี่อายุต้องตอนนั้นก็สองปีแล้วสิ
สองปีกว่าๆแล้วครับ
สองปีกว่าๆแล้ว
ครับ
ตอนนั้นเราเข้ามาแล้วมันเห็นสภาพทุเรียนเป็นยังไงครับ
คือมันโทรม ต้นไม่สมบูรณ์
ครับ
แล้วก็หญ้าอะไรก็รกหมด ผมก็มาเห็นแล้วสงสาร
อ่า
หลังจากเกษียณผมก็เริ่ม มาดูแล
ครับ
ทิ้งไม่ได้
ครับ
กลับไปบ้านวันหนึ่งขึ้นสวนวันหนึ่งต้องมาดูแลตัดหญ้าบ้างจ้างเขาตัดหญ้าบ้างจ้างเขาใส่ปุ๋ยบ้าง
ครับ
ประมาณหนึ่งปีที่ปรับสภาพพื้นที่ให้มันอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยครับ
แล้วต้นทุเรียนในขณะนั้นที่ท่านบอกเมื่อกี้มันมีอาการคือ
มันก็เป็นแบบธรรมชาตินะครับเพราะว่า ถ้าเป็นปุ๋ยทางดินปุ๋ยทางใบนี่ไม่เคยใช้เลยครับ
ไม่ได้ใช้
ครับ
ปล่อยให้ธรรมชาติเลี้ยงมาสองปีเต็มๆแล้ว
ครับ
พอเข้าปีที่เรามาดูแลเนี่ยทุเรียนก็ต้องเข้าปีที่สามแล้วถูกไหมครับ
ครับผม
แล้วเราดูแลยังไงครับ
ก็มีทั้งน้องทั้งหลานแนะนำ
ครับ
ให้ผมไปใช้ ปุ๋ย ทางดิน
ครับ
อีกสูตรหนึ่งแต่ต้องผมไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรนะครับ
ครับไม่ต้องบอกผมครับผม
ครับ ผมก็ใช้ไปประมาณสัก ห้าหกเดือน
ครับ
ก็ในสายตาผมเห็นมันไม่ผิดปกติมันก็ยังอยู่สภาพเดิม
ยังอยู่แบบธรรมชาติอย่างเขานะนะฮะ
ครับผมก็ไปใช้อีกสูตรหนึ่ง
ครับ
มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมมันก็มันก็โตแต่ว่าโตแบบธรรมชาติ
อ่า
มันไม่รัดหูรัดตาเหมือนกับที่ว่ามาใช้อยู่ช่วงหลัง
ครับ
นะครับคือขึ้นแบบธรรมชาตินะครับ
อ่า
ครับ
แล้วมารู้จัก คู่หูมหัศจรรย์หรือสามเกลอหรือปุ๋ยอินทรีย์ตราหญิงเกษตรได้อย่างไรครับ
คือพอดีกับผมกับธนดลที่เป็นตัวแทนอยู่ที่หลังสวน
อ๋อพี่ธนดล
ครับ
ครับท่านเป็นตัวแทน
คือเป็นเพื่อนกัน
อ๋อเป็นเพื่อนกับท่านนะฮะ
ครับ เพื่อนเลยแนะนำ ให้ใช้คู่หู
ครับ
เลยก็ขอซื้อมา หนึ่งชุดในราคาช่วงลดช่วงนั้นนะครับ
ครับ
อ้าวสองชุดครับสองชุด
สองชุดสองขวดนะฮะสองขวดสองซองอ่า
ครับ สองขวด ในภาษาที่ว่าเราอยู่ในวงซื้อมาแล้วผมก็เอาไปไว้บนหลังตู้เย็นนะ
ครับผม
หนึ่งปี
ครับ
กว่าจะได้ใช้
โดย ครับ
ครับ หลังจากนั้นพอเริ่มขึ้นปีที่สี่ผมก็เริ่มใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะว่ามันเห็นผลพอใช้แล้วมันเห็นผล
ครับ
คือไม่ต้องให้ใครโฆษณาว่าเออเก่งมาก ต้นใหญ่ใบดกให้มาดูเองเป็นเชิงประจักษ์
อ๋อ
ด้วยสายตา
ครับ
คือผม ก็เป็นสายวงการศึกษาเนี่ยคือไม่แนะ สอนเด็กได้แต่ไม่ไปโอ้อวดว่าไอ้นู่นดีไอ้นี่ดี
ครับ
คือต้องพิสูจน์คล้ายๆกับทดลองแบบวิทยาศาสตร์
ครับ
นะครับ
ครับเมื่อเรา ทำตรงนั้นอ่ะพอเราเริ่มพ่นครั้งแรกอะครับเก็บไว้หนึ่งปีมาพ่นตอนนั้นอายุทุเรียนอายุเท่าไหร่ครับ
เกือบสี่ปีแล้วครับ
เกือบสี่ปีแล้วนะครับ
ครับ
ก็หมายว่าใช้มาประมาณเกือบสี่ปีตอนนี้อายุทุเรียนสี่ปีแปดเดือนก็เริ่มใช้ก่อนจะสี่ปีก็ประมาณสักเกือบสักสิบเดือนได้ไหมครับ
ได้ได้ได้ครับ
ตรงนี้มาถึงประมาณนี้ถึงสิบเดือนถูกไหมครับเห็นอะไรครั้งแรกนั่นแหะใช้วิธีพ่นจำนวนยังไงครับ
คือทางตัวแทนก็บอกว่า ให้มาผสม
ครับ
อ่าหนึ่งชุดเนี่ย
ครับ
ได้น้ำพันลิตร
ครับผม
แล้วก็ให้พ่น ให้ทั่วทั้งใบทั้งกิ่งทั้งบริเวณให้รอบนะอย่าพ่นด้านเดียว
ครับ
ผมก็สังเกต ภายในสิบวันเอ๊ะ ยอดมันเริ่มมานะครั้งแรกนะ
อืม ครับ
ยอดมันเริ่มมาก็เริ่มผิดสังเกตแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้นั่นรอบแรก
เริ่มต้นรอบแรกและหลังจากนั้นอีกกี่วันเราพ่นครั้งหนึ่งครับ
ตอนแรกผมครึ่งเดือน ตอนหลังคือตัวแทนบอกว่าถ้าให้ดีที่สุดไม่เจ็ดวันก็สิบวัน
ครับ
เพราะว่าผมไม่ได้พ่นเองต้องจ้าง
อ๋อ
พอนี้คนที่จ้างไม่ค่อยมีเวลา
ไม่มีแรงงานอีกนะครับ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าครั้งแรกนั้นเราไปเอาครึ่งเดือนสิบห้าวันเลย
ครับ
แล้วเราทำยังไงครับแต่ว่าสิบวันนั้นเราเห็นเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้ว
ครับ
ใบดีขึ้นถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็ กิ่งก้านสาขามันเป็นยังไงบ้างครับ
คือมันอุดมสมบูรณ์อ่ะเป็นต้นไม้ที่ว่าอุดมสมบูรณ์มีทั้งกิ่งทั้งก้านต้นลำต้นโตนะครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นปุ๋ยทางใบ
ครับ
ครับแต่หลังจากนั้นอ่ะ ผมได้มาใช้ไอ้หญิงหญิงเกษตรเนี่ย ผมก็ต้องวัดสภาพดินด้วย
อ๋อตอนนั้นเราก็นำหญิงเกษตรมาใช้ร่วมด้วยถูกไหมครับ
ครับ ชุดแรกเลย
แล้วใช้ ชุดแรกเลยนะครับแล้วเราเอ่อใส่ยังไงทางดินครับไหนๆพูดทางหญิงเกษตรแล้ว
ก็หว่านเขาบอกว่า ให้อยู่ที่ปลายใบ นะครับ
อ๋อให้ไปถึงปลายใบนะฮะอ๋อ
ครับให้ถึงปลายใบเพราะว่ารากมันจะอยู่ถึงปลายใบ
ครับ
แต่หลังจากที่หว่าน ฉี่เตคู่หูไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ หว่านปุ๋ยทางใบไอ้ไอ้หญิงเกษตร
ครับ
คือดินเนี่ย
ครับ
สภาพดิน มันจะผิดจากเดิม คือมันจะมีไส้เดือน
อ๋อ
มีทุกต้น
ครับ
นะครับ คือเดิมเนี่ยเคยใช้อยู่สูตรหนึ่งดินมันจะด้าน แต่พอมาใช้หญิงเกษตร มีไส้เดือนแสดงว่าดินไม่ด้านก็เอาเครื่องมาวัด พี เอช เนี่ยมันก็ปกติ เพราะว่าผมจะทดสอบ
อืม
หลังจากใช้มาแปดเดือนเก้าเดือนเนี่ยผมทดสอบทุกสิบห้าวันค่า พี เอช เนี่ยครับเพราะว่า เอาแบบเชิงประจักษ์ไม่ใช่เขาว่า
อืม
นะครับหลังจากนั้นผมก็มาปรับสภาพ จ้างใหม่ทีนี้
ครับ
สิบวันครั้งสิบวันครั้งฉีด
คู่หู
คู่หู
ครับ
ครับทีนี้มันก็เจริญเติบโต ผิดปกติ
ครับ
เนี่ยครับ
แล้วตอนนี้คำว่าผิดปกติเนี่ย หมายความว่าเราไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนในต้นไม้ที่เรามีถูกไหมครับ
ครับ
และญาติญาติเราเนี่ย ก็ไม่เคยทำแล้วเห็น รูปทรงแตกต่างของใบของต้นอย่างนี้ถูกไหมครับ
ครับ
นั่นคำว่าผิดปกติของเราก็คือผิดปกติไปในเชิงที่สมบูรณ์ขึ้น
ที่สมบูรณ์ครับ
ครับผมผมขอถามนิดนึงตอนนั้นนะครับตอนที่เราเริ่มก่อนที่จะเจอคู่หูนะ มันมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรกับต้นพืชบ้างไหมครับ
คือเดิมของผมแปลงเนี้ย
ครับ
ไม่ได้ แต่ไม่ฉีดไม่ได้ฉีดสารเพราะเอาแบบธรรมชาติ
ครับ
โรคมันก็มีจำพวกจำพวกโรคแมลง
มีเฉพาะโรคแมลงนะครับ
ครับแมลง
ส่วนทางโรคต้นพืชนี่ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับฝั่งนี้ไม่มีเลย
ไอ้ที่เขาว่าไฟท้องไฟท็อปของเราไม่มีเลย
ไม่มีครับ
ก็แปลว่าส่วนใหญ่แล้วที่นี่เป็นแมลงถูกไหมครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องของแมลงนี่มันมันก็ต้องดูแลด้านแมลงไปถูกไหมครับก็ต้องพ่นยาเคมีบางส่วนเพื่อไล่แมลงกำจัดแมลงไป
ครับ ครับ
นะครับแต่สุดท้ายแล้วแมลงมันลดลงไหมครับว่าหลังจากที่เราใช้คู่หู
คือตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้เปรียบเทียบนะเพราะว่าฉีดทุกครั้ง ผมจะผสมยาแมลงไปด้วย
อ๋อครับแล้วตอนเนี้ย ผลผลิตของต้นเราสี่ปีแปดเดือนเนี่ยมันออกมาหรือยังครับ
ก็ถ้าธรรมชาตินี่แปลงนี้แปลงสี่ปีแปดเดือนเนี่ย
ที่มีร้อยร้อยสิบต้นเนี่ยนะฮะ
ก็มันมีบ้างแล้วครับที่ผมตัดไปเมื่อเดือนกรกฎาคม
กรกฎาคมที่ผ่านมานี่นะครับ
ครับยี่สิบกรกฎาคมแต่หลังจากนั้น
เราได้ไปสักกี่กิโลกี่ตันกันครับ
ก็ได้ไปร้อยกว่าลูกเองครับ
ร้อยกว่าลูก
ครับ
เราใช้คู่หูเนี่ยเข้ามา ก่อนหน้านั้นกี่เดือนครับก่อนที่จะมีผลผลิตอะ
ประมาณเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนก็ก็ถือว่ามาช่วงบำรุงใบ
ครับ
ถูกไหมครับดูแลต้นบำรุงใบ
คือหลังจากตัดไปแล้วเมื่อเดือนกรกฎาคมมันก็ออกมาอีกครับ
ครับ
ตอนนี้ลูกเท่าหัวแม่มือแล้ว
อ่า
ทีนี้ผมก็จะแต่งกิ่งนะว่าจะเอาไว้หรือไม่เอาไว้
ครับ
พอขึ้นไปดูบนต้น มันแตกดอกขึ้นมาอีก
อ๋อและญาติพี่น้องของอาจารย์มาเห็นแล้วเป็นไงบ้างครับอาจารย์เสรี
เขาก็ถามว่าใช้อะไร
ครับ
ตอนนั้นผมก็เอาแขวนไว้ที่ลำต้นเลย
ครับ
บอกไปก็บอกไว้ผมเรียกสองหูนะครับ
ครับผม
เขาจะเรียกเวิร์นคลาดเวิร์นอะไรก็ไม่รู้
ครับ
และอีกอย่างหนึ่ง เป็น ปุ๋ยที่ว่า มีคุณภาพนะในในในเชิงผมนะครับ ไม่ได้ไปโฆษณาว่ามันดีอย่างนู้นมันดีอย่างนี้ คือผมใช้แล้ว ผมก็ให้ลูกหลานมาดูเอง
ครับ
ว่าเนี่ยผมใช้มาเจ็ดแปดเดือนแล้วเนี่ยผลมันออกมาอย่างนี้
ครับ
ให้เปรียบเทียบกับอีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งนู้นฝั่งข้างหลังผมนี่นะฮะ
ครับครับอีกฝั่งหนึ่งเพราะอีกฝั่งหนึ่งผมใช้อีกสูตรหนึ่ง เป็นอา อาหารทางใบเหมือนกัน
ครับ
แต่ปุ๋ยตัวสูตรเสมอนี่ ใช้เหมือนกันนะครับฝั่งนู้นกับฝั่งนี้
ขณะนี้ท่านพี่น้องเกษตรกรครับด้านนู้นน่ะที่ว่าเจ็ดปีแปดปีนะนะฮะต้นต้นทุเรียนถูกไหมครับเอ้ยหกปีเจ็ดปี
ครับ หกเจ็ด
หกเจ็ดปีนะครับหกเจ็ดปีที่มีร้อยต้นน่ะ ท่านอาจารย์เสรีนะครับท่านครูเสรีของเราเนี่ยนะครับท่านก็ได้ใช้วิธีคือทดลองเลย ทางด้านนู้นน่ะท่านก็บอกว่าใช้ อีกสูตรหนึ่ง
อีกสูตรหนึ่ง
ปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งแล้วก็ทางดินสูตรหนึ่งแล้วก็ทางใบทางกิ่งทางอะไรเนี่ยอีกสูตรหนึ่งนะครับ เพื่อท่านน่ะเป็นนักวิจัยนักการศึกษาเพื่อจะให้มันรู้กันไปเลยว่าใครดีกว่าใคร <laughs> เนี่ยประมาณนี้นะครับทางนู้นเนี่ยไม่ยุ่งเกี่ยวกับ สามเกลอเลยใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ครับไม่เลยครับคือทุเรียนห้าปีฝั่งนู้นก็มีนะที่ผมซ่อมอ่ะ
ครับ
ไอ้ทุเรียนที่จะขึ้นปีที่ห้าเนี่ย ผมก็ให้น้องๆหลานๆมึงมาวัดก็ดูที่ว่า ลำต้น
ครับ
กิ่งก้านไอ้กับไอ้ที่ใช้อีกสูตรหนึ่งกับไอ้ที่ใช้
คู่หู
คู่หู
ครับ
มันต่างกันอย่างไร
ครับ
ดูเอาเอง
ดูเอาเอง
ไม่ต้องเขาว่าครับ
นี่คือครบถ้วนนะครับทั้งสามเกลอเลยเพราะอาจารย์ใช้เต็มรูปแบบถูกไหมครับ
เต็มรูปแบบ
ครับผมและอาจารย์ใช้ หญิงเกษตรนั้นต้นละกี่กิโลครับ
ต้นหนึ่งกิโลกว่าๆเองครับ
กิโลกว่าๆและใช้นานขนาดไหนครับระยะเวลาในการใช้
ก็ที่ผมถามในที่ประชุมวันนั้นก็ ว่าทำไมมันละลายช้า เพราะว่าสองเดือนแล้วยังเป็นเม็ดอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้น ผมก็ต้องพอดูว่ามันละลายหมดก็ต้องใส่อีก
อ๋อนี่รอจนละลายหมดเลยนะครับ และอาจารย์รู้หรือยังครับที่ไปประชุมวันนั้นและอาจารย์รู้ว่ามันคืออะไรครับว่าทำไมมันมันยังไง
นั่นนะครับรู้แล้วครับทีนี้ก็ต้องมาเริ่มเริ่มใหม่
แล้วเขาบอกว่ายังไงตอนนี้มันละลายช้าเพราะอะไรครับอาจารย์ครับ
อ่ะ
เพราะอะไรฮะ มันค่อยๆคลายธาตุอาหารถูกไหมครับคือเขาไม่ไม่ไม่คลายธาตุอาหารแบบขอโทษนะครับแบบแบบเคมีเพราะเคมีเขาต้องการรวดเร็วถูกไหมครับ
ครับ รวดเร็ว
แต่อันนี้เนื่องจากมันเป็นจุลินทรีย์เขาค่อยๆคลายธาตุอาหารแล้วตัวเขาเองเนี่ยมันเป็นอาหารของจุลินทรีย์จุลินทรีย์เมื่อคลายธาตุไปแล้วเขาค่อยๆกินครับเพื่อจะปล่อยธาตุอาหารเนี่ยให้ไปสู่ต้นไม้ค่อยๆใช้ไม่ใช้ผีผามไม่ใช้แบบรวดเร็วเพราะว่ามันแตกต่างกันด้านอินทรีย์นะครับมันค่อยเป็นค่อยไปแต่มันยั่งยืนเท่านั้นเองถูกไหมอาจารย์ครับครับ
ครับ ผมก็มาคิดเหมือนในที่ประชุมวันนั้นว่าก็เออก็ดีอย่างหนึ่งก็พืชก็เหมือนพืชสัตว์คนเนี่ยมันก็เหมือนกันก็ทยอยกินอาหารไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
คือปกตินี่ผมก็ถามเกษตรกรเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าปีนึงใส่ครั้งสองครั้งแต่บอกว่าพืชมันก็กินอาหารเหมือนมนุษย์
ครับ
มันก็ต้องให้ไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่เมื่อมาใช้หญิงเกษตรมันละลายช้าไม่ไปกับน้ำผมก็ว่าเออดีก็ประหยัดราคาก็ประหยัดมันได้ผลในเชิงประจักษ์นะครับ
ครับโอ้โห
เนี่ยก็ที่เห็นเนี่ยคือ ของไอ้ คู่หูกับไอ้หญิงเกษตรทั้งนั้นของผมเนี่ย
ครับสามเกลอเนี่ยฮะ
ครับ
ดังนั้นแปลงนี้ก็ถือว่าเป็นแปลงตัวอย่างนะครับที่จะเป็นแปลงที่จะไปเปรียบเทียบกับการทำการเกษตรซึ่งในเชิงที่อาจารย์ใช้ หกเจ็ด ปีนะ มันสลับซับซ้อนไหมครับเพราะว่ามันต้องทำหลายอย่างมากเลย ถูกไหมครับ
ครับ
มันต้องใช้ยาตัวนั้นใช้ยาตัวนี้ ใช้ ปุ๋ยตัวนั้นใช้ปุ๋ยสูตรนี้แล้วก็ต้องใช้ทางใบตัวนั้นใช้ทางใบตัวนี้ ความยุ่งยากแปลงนั้นกับความยุ่งยากแปลงนี้มันแตกต่างกันไหมครับ
ต่างกันเยอะครับ
ครับ
เพราะว่าแปลงนู้นหลังจากทำไปแล้วเนี่ยก็มีอยู่หลายต้นที่ว่าราคอดินอะไรมันก็เริ่ม แต่แปลงนี้ที่ผมสังเกตดูแล้วนะ
ครับ
แต่ไม่ได้ทำสารนะใช้แบบธรรมชาติหมดเนี่ย มันจะมีราคอดินอยู่ต้นเดียว ทั้งร้อยกว่าต้นนะมีต้นเดียว
ต้นเดียวที่ใกล้ชิดกับแปลงนู้น
ครับ
ครับผม
มีอยู่ต้นเดียว
ครับผม
นอกนั้นไม่มีที่แปลงอื่นๆที่รอบของผมเนี่ยฝั่งนู้นของน้องชายก็มีราคอดิน
อ๋อ
นั่นนั่นที่ต้นหมากไปทางฝั่งนู้นนะนั่นของน้องชาย
ครับ ก็ถือว่าไม่รู้แล้วครับมาจากไหนแต่มาจากฝั่งนู้นหรือจะมาจากฝั่งนี้แต่มาติดอยู่ต้นนี้อยู่ต้นเดียว
ผม
ก็แปลว่าทางนี้แปลงที่ไล่ขึ้นไปทางนี้นะครับที่ทางเหนือและทางใต้ครับเนี่ย
ไอ้ไอ้นี่ตะวันออก
ทางไปทางตะวันออกนี่ไม่มีปัญหาอะไรถูกไหมครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอาจารย์ครับพออาจารย์ใช้อย่างนี้แล้วเนี่ย ถ้าปีเนี้ย ปีที่ผ่านมาที่ยังไม่ใช้อย่างเต็มที่ถูกไหมครับเพราะเพิ่งมารู้จักกันแปดเดือนเองว่างั้นเถอะ อาจารย์คิดว่าตอนนี้อาจารย์อยู่ในช่วงบำรุงอะไรครับที่ใช้หญิงเกษตรใช้ทั้งคู่หูนะครับ
ทั้งต้น ทั้งกิ่งทั้งก้าน
ครับ
คือสูตรนี้ก่อนสูตรเอาเอาเอาลำต้นก่อน
เอาลำต้นนะครับ
ลำต้นกิ่งก้านคือเอาเอารูปร่างก่อนนะครับ
อาจารย์ยังใช้แบบไหนครับยังหนึ่งหนึ่งซองหนึ่งขวดต่อน้ำพันลิตรเหมือนเดิม
ครับ
ถือว่าเป็นมาตรฐานอาจารย์ใช้แบบมาตรฐานเลยนะครับขนาดนี้บำรุงต้นบำรุงใบบำรุงกิ่งใช้แบบนี้และทางดินก็ยังใช้กิโลครึ่งอยู่
ครับ
ทางดินหญิงเกษตรใช้กิโลครึ่ง
คือคืออย่างนี้อาจารย์
ครับ
เดิมน่ะฝั่งนี้ผมผสมนะไอ้ร้อยต้นเนี่ยผมผสมไปครั้งแรกนะ
ครับ
ผสมไปหกร้อยลิตร นะครับหกร้อยลิตรพอ
น้ำหกร้อยลิตร
ครับพอพ่นไปรอบที่สี่ที่ห้าที่หก เจ็ดแปดนี่ร้อยเอ่อหนึ่งหนึ่งเอ่อหกร้อยลิตร ไม่พอ พอไปรอบหกรอบเจ็ดรอบแปดรอบเก้านี่ไม่พอ
ครับ
ผมก็ผิดสังเกตว่าที่ไม่พอไอ้คนที่ไปพ่นมันบอกว่าใบมันเยอะ
อ๋อ
กิ่งมันเยอะก้านมันเยอะ
ครับ
เลยต้องผสมหนึ่งชุดเท่ากับพันลิตร เพราะมันกิ่งนะผมยังไม่ได้แต่งเพราะกิ่งมันเยอะใบมันเยอะ
ครับเดี๋ยวก็ต้องมีต้องมีถังสองร้อยลิตรมามาเสริมไว้ข้างๆแล้วนะครับอาจจะเป็นสองร้อยลิตรหรือเป็นสี่ร้อยลิตรเป็นหกร้อยลิตรอีกนะฮะอะไรเนี่ยจนกว่าจะครบพันลิตรก็ได้แล้วก็อัตราส่วนก็คงยังเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนเดิมนะครับดังนั้นท่านที่เคารพครับแล้วอาจารย์ครับในส่วนของทางด้านดังทางด้านที่ที่เราทางนู้นนะครับ กับต้นทุนน่ะ ต้นทุนในการใช้แบบเดิมอ่ะ ถ้าเราเปรียบกับทางนู้นน่ะกับต้นทุนทางเราเนี่ย ต้นทุนทางไหนอาจารย์ดูว่ามันถูกกว่ากันครับ
คือถ้าเป็นอาหารเสริมไอตัวคู่หูเนี่ย
กู้หนะครับ
กับไอตัวที่ผมใช้เนี่ย ตัวฝั่งนู้นก็จะแพงกว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เฉพาะจำนวนไอไอตัวตัวตัวเสริมนี้นะครับ
ตัวตัวอาหารทางทางใบทางกิ่งทางต้นนี่นะ
อาอาหารทางใบนะ ครับ
ครับ
นอกนั้นก็ไอ้สูตรเสมอก็ยังยังยังตัวเดียวกัน
อ่าฮะ
แต่ทีนี้ผมก็คิดอยู่ในใจ
ครับ
เพราะว่าซื้อมาสะสมไว้แล้ว
ครับ
ว่าจะเปลี่ยนแล้ว
ครับ
มาเป็น buddy กับคู่หูซะแล้ว
<laughs> คือหญิงเกษตร
หญิงเกษตรครับ
<laughs> คือตอนนี้ไอ้สูตรเสมอทางดินที่ท่านอาจารย์ เสรีใช้อยู่เนี่ยนะครับเดี๋ยวท่านบอกจะเปลี่ยนละแต่เนื่องจากว่ายังซื้อใช้อยู่นะครับแล้วก็ยังอยู่ในโกดังของท่านอยู่เดี๋ยวท่านก็ต้องใช้ส่วนนั้นให้หมดก่อนตอนหลังนี่ก็จะปรับใหม่นะครับในสูตรเสมอในในเรื่องของหญิงเกษตรถูกไหมครับทางดินเอาละครับขนาดนี้ผมก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของนักวิจัยค้นคว้าและก็ทดลองเพื่อให้ผลของมันประจักษ์ชัดเจนขึ้นขนาดนี้นะครับผมคุยไปฝนก็เริ่มมาแล้วผมอยากให้ท้ายที่สุดนะครับท่านคุณครูเสรีอาจารย์เสรีซึ่งเป็นนักการศึกษาเนี่ยและเป็นผู้ที่วิจัยค้นคว้าเนี่ยได้บอกพี่น้องทางการเกษตรครับที่กำลังบางทีกำลังค้นหามากเลยค้นคว้ามากเลยแต่ท่านอาจารย์เสรีได้ค้นคว้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยได้บอกเขาเถอะครับว่า
ครับ
ควรจะ ปฏิบัติตัวอย่างไรต่อการเกษตรโดยเฉพาะผู้ปลูกทุเรียนหมอนทองในอายุประมาณสี่ปีห้าปีอย่างเราเนี่ยครับผม
คือผมบอกพี่น้องชาวเกษตร คือผมก็ไม่ได้ว่าเป็น กองเชียร์อะไรของบริษัทนี้นะครับ ผมเห็นผลที่เป็นเชิงประจักษ์เพราะเอามาใช้ ผมก็บอกเพื่อนๆบอกพี่บอกน้องว่า ยาปุ๋ยทุกอย่างนั่นนะมันมีมันมีคุณภาพเหมือนกันนะแต่มันจะมากกว่าน้อยกว่าได้ผลดีกว่าน้อยกว่ามันก็แล้วแต่เราเอามาทดสอบ แต่ที่ผมเอามาทดสอบแล้วที่เห็นผลเป็นเชิงประจักษ์คือไม่ต้องให้เขาว่านะครับคือต้น ทั้งลำต้นทั้งกิ่งทั้งก้าน มันจะผิดกับไอ้ฝั่งอีกที่ผมใช้อีกสูตรหนึ่งนี่คือเป็นผลงานที่ออกมาในเชิงประจักษ์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องคิดที่ อยากให้ต้นไม้สมบูรณ์คิดว่าน่า จะทดลองเอาไปทดลองนะครับคือนี่ไม่ใช่ผมเชียร์นะผมทดลองแล้วมันออกมาเป็นผลและเป็นเชิงประจักษ์แล้วว่าต้นสมบูรณ์
ครับ
นี่ครับ
โอ้โห แทบจะเรียกว่าเราไม่มีบทสรุปจากผมต่อเพราะนี่คือนักวิจัยนักค้นคว้าและผู้ที่ทดลองใช้จริงแล้วท่านบอกว่าทุกครั้ง จำเป็นที่จะต้องนำไปทดลองดูกันนะครับอย่าให้เขาว่าและเราต้องเอาห้าหารครับตอนนี้เราเห็นปุ๊บประจักษ์ปั๊บใช้ดีใช้แล้วชอบก็บอกต่อไปเท่านั้นเองท่านทั้งหลายก็จะเป็นนักการเกษตรที่เข้มแข็งแข็งแรงเพราะนี่มันลดทั้งต้นทุน เพิ่มผลผลิตแล้วที่สำคัญครับไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนอย่างนี้พี่น้องเกษตรกรครับวันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์โสตที่ผลอย่างยิ่งแก่พี่น้องเกษตรกรผู้เป็นมือใหม่หัดขับพร้อมๆกันไปนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์คุณครูเสรีในใจของผมและในใจของพี่น้องเกษตรกรที่ได้ให้วิทยาทานแก่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและครูเสรีอันเป็นที่รักของผมเนี่ยนะครับและพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศขออนุญาตไปก่อนโอกาสหน้า ทดลองแล้วผลที่อาจารย์เสรีทดลองและเป็นอย่างไรนั้นเราจะกลับมาติดตามผลอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้